ขบวนรถเร็วที่171นะครับผมก็จะเข้าสู่สถานี ชุมทางบางซื่อนะฮะ มีหนูแดงวิ่ง สับเปลี่ยนอยู่ข้างบนด้วยนะครับผม ก็เป็นขบวนรถเร็วสายที่ไกลนะครับผมกรุงเทพไปทางสุไหงโกลกนะฮะ ขบวนนี้จะออกจากสถานีกรุงเทพนะครับผมเที่ยง 30 นาทีนะฮะ ก็จะมาถึงที่สถานีชุมทางบางซื่อเนี่ย ประมาณเที่ยง 50นะฮะ แล้วเราไปดูกันว่าได้เป็นฮิตาชิหมายเลขอะไรนะครับวันนี้ ตอนนี้รถจักรอุลตร้าแมน ยังไม่วิ่งนะครับผมแต่ก็ใกล้แล้วนะฮะมีส่งหัวรถจักรมาที่ ย่านพหลโยธินสถานีกลางนั้นนะครับผมฮิตาชิ4519นะครับผมไม่ผิดพลาดนะฮะ ตู้หน้านะครับผมตู้ชั้น3หน้าจะตัดจอดที่ชุมทางหาดใหญ่นะจ๊ะ ก็บรรยากาศค่อนข้างมืดครึ้มนะครับผมดูจากผู้โดยสารนะฮะก็บางตานะครับผมไม่ถือว่าหนาแน่นแต่ ที่บางซื่อนี้แน่นมากๆนะครับจะบอกให้ ดูจากผู้โดยสารที่รอบนชานชาลานะฮะ ถือว่าเยอะนะครับถือว่าเยอะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะฮะ